ต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท้ากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอะพร้อมมาตัวกูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้ Get a bank เท้ากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านน้ำแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่หลังกูเสียไม่ได้อยู่ที่แบ็คและตอนนี้กูมาฟูให้มึงดูคนที่แซะปีนี้ของกูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึงโคตรเจือนโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงและกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้แม่งดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากันแบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูรอมึงอยู่ตรงนี้ เอ้ย <laughs> ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเหี้ย
ทิ้งใกล้ๆอ่ะมันเราปิดตัว
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท้ากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท้ากูเป็นสต็อกอะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกูแซดเดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เรียกกูแดดอะ feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งตลอดแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อะอ๋อตอนนี้คือพวกกูมาแรงสัตว์มึงอย่าทะลึ่งเพราะว่าปีนี้อะพวกกูมาแซงอ๋อเติมพลังจนพวกกูตาแดงมึงไม่ต้องทะเล
ลงรถดีกว่า
ไปเล่นอยู่ที่ชายแดน
หลังรีไอ้นี่นะรถลบนะพี่
ร
ถลบหนึ่งนาที รถจะลบครับ
นับคำ motherfuck ให้มึงดูอ๋อ bitch I'ma get out the stool เดินเข้ามาเปิดเลยก็ได้ถ้าพวกมึงยังข้องใจมึงก็ลองงัดกับกูอ๋อ yeah
เขินเลย
ฟังทันไปเหี้ย ขนาดกูยังฟังไม่ทันเลยว่ะ
ดันนะดันไปให้สุดแล้วได้มาปุ๊บเอาศพออกไกลๆเลย ไฟเหมือนเดิมไฟเหมือนเดิม ไม่ต้องกักได้ปุ๊บเอามันออก มันออกไปทิ้ง แล้วรีบกลับมาเล่นกับเพื่อน ไม่ต้องเอาไปไกลมากก็ได้เอาแค่แบบ ตามระยะตาม sense เกมของพวกมึงอ่ะ ไม่ต้องไกลมากก็ได้ แต่แค่ให้มันเอาศพมันยากเอาเพื่อนมันยากหน่อยอ่ะแค่นั้นเอง ตรงรถไม่เอานะตรงรถถ้าเอามาทิ้งตรงรถมันปิดยากนะเว้ย เพราะว่า section ไอ้นี่มันมามันปิดตัวชุบไม่ได้อ่ะพวกเราอ่ะ อย่ามาทิ้งตรงรถนะ
มาให้30 วิ
พร้อมเนาะ
อยู่30เอาหน่อย
เนี่ยเล่นแถวโซนเราก็ได้เนี่ย
อยู่ชิวพี่แก๊งกากไอ้เหี้ย
มางานหลับสมพี่
ฮะ
เหมือนเดิมนะทอยน้อง
ได้พี่ได้
เอาอันนี้วันทองไปคนนึง
พี่วันทองไปเซตทะลุนะ
รู้เรื่อง
ลงเลยไหม
มาลงพร้อมเพื่อนมา
ไหวพี่ไหว
มาเว้ยมาน้องมา
เคลียร์ความหน้ากระดานนะเว้ยรู้สึกหน้ากระดานนะเว้ยหน้ากระดานนะ
เห็นมึงเห็นขวามือป่ะขวามือโฮมโปรใช่ไหม
วิ่งเลยนะ
มาขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาใครอยู่หลังโซ่ใครอยู่หลังโซ่เฮ้ย
เอ้ยใครมาก๊อต
มันมาแล้วมาเข้าเลย
ต้องรับ
มา
เล่นเป็นแผงเล่นเป็นแผงเล่นเป็นแผง
ไป เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ใจเย็นค่อยๆเล่นทะลุ
โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เอาดิ
กลับไป
ไฟตายเยอะกลางไฟตายเยอะ
ศพไปเอาศพไปเอาศพไปอย่าลืมศพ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 บอกแล้วอย่าลืมศพ ดันมาเพื่อนตลาดบ้านดันมาเพื่อน
หมดแล้วมันจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เพื่อนอยู่โฮมโปรไปเอาเพื่อนโฮมโปรก่อน
จะหมดแล้วเร็ว
ต่อไป
โฮมโปรดันมาโฮมโปรฟังเสียงกูดันมา
หน้าโฮมโปรไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน
กำลังกู้
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็ว
ตัดสนับเลยดิกลับมาเล่นที่เดียวกันโฮมโปรกลับมา พี่เปาหน่อยเอาพี่เปาหน่อย
หาเพื่อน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 มึงหาเพื่อน
ตรงหน้าโฮมโปรไปหน้าโฮมโปรช่วยเพื่อนเร็ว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 ไปหน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปร รู้ไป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 ซ้ายซ้ายรู้ไปซ้ายรู้ไปซ้าย
ชุบแล้วคนนึงอะไร
จ้า
สวยกัด
ไปไหนตรงกลางมันแยกไปชุบ
ฟังอารามหน่อยฟังอารามหน่อย
ตรงกลางตรงกลางพระคุณดิเอาศพไปตรงกลาง
ไหวแล้ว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  ศพอยู่ตรงกลางกลับมากลับมากลับมา
ตอนนี้กลับมาไม่ต้องไป แค่ตรงกลางก่อนมึงอย่าหลับหูอย่าหลับดิ
มาเล่นตรงศพมาเล่นตรงศพขอร้อง
มันจะแพ้แล้วมันจะแพ้แล้วมันจะหมดแล้ว
มึงไม่รู้อะไรหรอกไอ้สัตว์เพราะว่ามึงอ่ะมันเจนใหม่เหี้ยเจนตุ๊กตุ่นไอ้เหี้ยพวกกูอยู่กันมาตั้งเท่าไหร่แล้วไอ้ควายเหี้ยกระจอกเหี้ย
ไม่ต้องซีเรียสครับเราไม่ได้มา เอาศูนย์ครับเราเอาหนึ่ง สองสามสี่
เออแค่นั้นแหละเอาไว้เลย เก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุดเก็บตัวหลุดต่อเก็บตัวหลุดต่อเออตรงกลางคือแล้ว พวกกูไม่โหดหรอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกระทืบเพื่อนมึงให้ด้วยเหี้ยคุย
เล่นไปเรื่อยจนกว่าจะเก่งครับต้องมีสักวันที่เก่งแหละ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ SMD
โอ้โหไม่เป็นไรเออปล่อยเลยถ้าสวยสวยอย่างนั้นแหละ
<laughs>
เหี้ยเซตุกตุ่นเหี้ยเจนกีดไอ้ควายเหี้ยโคตรกระจอกเลยเหี้ยไปไปไปเสร็จแล้วไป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 ชนะมาแล้วไอ้ควายเหี้ยพวกมึง
ไม่หมดหรือยังหมดชัวร์ยัง รอตำรวจเปิดเคอร์ฟิวไหม
ไม่รอก่อนรอก่อนตำรวจเปิดเคอร์ฟิวก่อนรอก่อน
ไอ้เหี้ยตัวตลกสตาร์เทาหายไปไหนไอ้ครวยกระจอกไฟยังกาก
กูไม่รู้ว่ากูสูงไหนแต่ดีเลย
ตะโกนไปเลยครับเอาเลยตะโกนไปเลยเอาเลยเต็มที่ครับพี่ชาย ลุย
หมูดิบต้องเข้า
เดี๋ยวเราล่อกลับไปอุโมงค์เหมือนเดิมครับ <laughs> เดี๋ยวเราเล่นในอุโมงค์เหมือนเดิม
มีเอ๊ะ โทษครับมันมีอีกศพมีอีกศพ
เรามันนักเลงอุโมงค์ครับ
หมอครับคุณหมอสวัสดีครับ
<laughs>